สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ นี่นะครับ มดแดงมอเตอร์นะครับ สี่แยกครับพี่น้องสี่แยก สี่แยกบ้านแพงนะครับหรือว่าสี่แยกวินมอเตอร์ไซค์สี่แยกต้นขามนะครับนี้ทางเลี้ยวเข้าโดมนะครับพี่น้อง เราจะเข้าวินคันที่เท่าไหร่ไปดูกันนะครับ แต่ที่แน่มีคันไปถึงก่อนเราแล้ว นะครับเห็นบินน้ำมันแล้วนะครับ อ๋อสวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้โดยสารอ่าท่านผู้โดยสารตื่นแล้ว ท่านผู้โดยสารของเราตื่นหมดแล้วโอ้
บ้านแล้ว
ถึงบ้านแล้วแหละ
เราจะไปล้มวัวนะครับ ผู้ใดสนใจครับพี่น้องสิหาวัวครับผู้ใด อยากสนับสนุนก็คอมเมนต์เข้ามาครับ เสียวจักพูดครับผู้ละ สองร้อยหรือว่าผู้ละห้าร้อยกันแล้วแต่กำลังครับ แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับ ไอ้นี่สิไปล้มงัวพี่น้องครับ
โอ้พูดใหญ่แถววะ
เออ
พูดใหญ่ด้วยว่า
เออ
หมายถึงพูดมันอย่างก่อน
กินตับวัวเลย
เอาพี่น้องไฟเขียวแล้วครับ
แล้วอยากกินตับวัวแล้ว
อ่าสามคันนี่มันเห็นมาจากพุ่นนี่เนี่ยเนี่ยมาจากโคราชน้ำกันพุ่นนี่ เนี่ย
มอไซค์อ่ะ
เออ
ดันโลเนาะ กินไหม
โอ้ยพอ ไปอะไรแล้วครับ เออ เอามันจะพูดเจ็ดพุ่นคันหนึ่ง อ่าสนามบินภูเก็ตพุ่นดิ อันเนี่ยเอา โอ้แคบครับตรงนี้ครับต้อง ปรับปรุงครับบางซี่แยกบางซี่แยกนี้ครับเพราะมันติดเสา เสาปลายเขาหมู่บ้านครับ จากที่แคบแน่นะครับ โอ้ ไอ้อย่างห้อยๆเลยพี่น้อง สามดากซิบครับ โอ้สนามกีฬาคือเปลี่ยนดีจังวะ อ่ะพี่น้องพาไปดูไปดูครับ เราจะถึงสำนักงานคันที่เท่าไหร่นะฮะ อ่า แซงแซวแซงแซวนะครับแซงแซวแซวแซงแซว โอ้ยพี่น้องคุ้ยขามถนนครับ โอ้ยปุ่น เอา อืม โอ้ คุ้ยขามถนนพี่น้องคุ้ยขามถนน
ได้เงี้ยงมากนั่น
ว้ายกลางมุงนั่นความตีนี่ ไอ้มีหยดมุง เออ เออเอา
เกือบขาดแล้วนะ
เออเอาเอาอันนี้เต็มที่ได้ดีดดิเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ดีดีดี
อ่าดีดดิเนี่ย
เรือเลย
เออเฮ้ยอืมเอออืมเอออาอืออาอาอืออาโอเอโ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 อ มาเขายำ อ่า เด็กควายงามแท้
เนี่ย
ไอ้จำครับ
มีบ่
อ่า เขาเขาก็มาถึงก่อนเพื่อนจริงๆครับ ห้าร้อยโลพอดีพอดีพี่น้อง นี่ครับห้าร้อย กิโลเป๊ะเลยกอดนมมาหนาประตูครับพี่น้อง นี่ครับ ก็หนาประตูห้าร้อยโลเป๊ะเลยครับนี่ครับโอ้ ของใจเรียบเนี่ยแม่มปรับปรุงใหม่เลยตัวนี้ โอ้มันต้องอย่างนี้สิ นี่ครับ อ่าพี่น้อง ถึงแล้วนะครับสำนักงานของเรา โอ้ยเทพปูนไม้ยังดีแล้วพี่น้อง ถึงแล้วนะครับสำนักงานของเราเจ้าเจ้ายังลงมาเลย
ลงตัว
เอาลงไหนวะ
หลาย
ไหนกับฟาวลง
โอ้
เอา ขับรถฟาวของเจ้าเราเขาบ้านของขอจะเปียวของเขาลงกัน
เออเอาของก็ได้
อืม อ่ะรถแห่หนึ่งคันนะครับ รถแห่หนึ่งคันบอยูครับพี่น้องสงสัยจะ ออกไป ออกงานทางไหนนอกรถเลยหน่วยใดหน่วยหนึ่งครับหน่วยหนึ่งนะครับ
เอาเขา
ลำแพนนะครับลำเพลินนะครับลำเพลินเต้ยเสด็จไม่อยู่นะครับออกงานนะครับเหลือแต่ลำแพนครับพี่น้อง
รถไปใส่
รถขั้วมาถึงแล้วครับ
รถไปใส่เบิด
รถขั้วก็มาถึงแล้วเอาเอาไปงานตัวเนาะ
บ่แม่นรถอันนั้นแหม
รถยัง
รถเขามาก่อนเฮาน่ะไปใส่เบิด
ไม่รู้ นี่ไง จอดอยู่เนี่ยคันนึงเนี่ย พี่น้อง
ก็รถบัสรถถึงเมืองคันหนึ่ง
นี่มีคันเดียวเนี่ยเรามาถึงแล้วขังคันนะครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า